โอ้ เฮ้ยไม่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  ใส่เพชรบ่
ในบวก ในลบ ไป
ไม่เลยอะ
ไปไหน เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
ถูกไหม
ถูกนี่ลบ
เอาแล้วมันช็อตได้ไง
นี่หรอ นี่โดนนี่หรอ
โอ้ยป่ะนี่
โอ้นั่นไง
นี่นี่นี่
ใช่ไหม เอ๊ะ
นี่ปะเต็บ
เกี่ยวได้ปะ
เกี่ยวให้กัน บวกป่าดินเนาะ
เกือบไปแล้วช่างดำ
มีชมดีชมดูตื่นเลย
เก็บขีด
เอ๊ะปกติมันมีพันไหมแม่ ฮะ
ได้อืม
โอ้ อันตรายเลยวะ นั่นมันช็อตกับตัวไหนเมื่อกี้นี่ปะ
อืม
นี่
นี่นี่
เป็นเหล็กบ่ โอ้ยมันมาต่อกัน อยู่ไกลพ้นเนาะ เนาะ
อืม
กรองอ่ะ อันตรายเลยนี่
โทษนะเป็น
มันท่ออะไร
โทษน้ำ เป็นเอโร
มันไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ใช่หรอก
ตัดออกแล้ว หรือเขาอุดไว้เหรอ
แต่ไม่รุนคือมันกบแต่อายุจริงเลยด้วย
อ๋อ ฮะ ก็ไหน
นี่มีกบบน
เราใช้ไหม
ตี ที่บวกมันหน่อยตะปูนี่
หืม ผมไม่รู้แล้ว ช่างดามถอดเองเนาะ
คือแต่เองนี่นี่น้ำ
ฮะ
มึงจะตุยกันน้องไว้ก็เหม็น
ปกติมันต้องอย่างนี้ไหม
ก็เดินตามเก่ามัน
โอ้ฝรั่งนี่ออกแบบมาแปลกเว้ย หรือประเทศเขาเมืองหนาววะ ใช่ไหม เลยเอาแบตไว้ตรงนี้ ถ้าให้ดีต้องแปลงแบตออกด้วยนี่
ដាក់ទូក្រៅ
อืม ตามแนวมันวะ ดักกระนองมาเนี่ย
เนี่ยนี่เขา
ใส่ข้างในแป๊บ
เดี๋ยว ขึ้นไป ដាក់ទៅនោះមកមកវិញ
โอ้สาย นี่ไปใส่รองเท้ามาแล้วไป จะเลื่อนป่ะ ต่อเลยชน ลองใหม่ดิ มันเป็นยังไง อี มันก็เลยเนาะ คลาย
ខ្លាញ់ពេបដល់យុពេបដែរ
อ๋อ ลองดูอีกรอบครับ เอ๊ะเมื่อกี้ไฟไหม้ไม่ยอมวิ่งไปเอาน้ำเลย ทำอะไรไม่ถูกเลย
เอาน้ำเบ็ด
ฮะ เนี่ย ช็อตเหมือนเดิมเลย ช่างดำ เป็นยังไงวะ ลบบวก
ទៅទីលឺនោះទេ
หืม
មានពីសាន
เอาแล้วครับ งานเข้าแล้ว
ระวินแล้วครับ
ปกติบวกมันต้องเข้าใดใช่ไหม
เข้าได้เส้นหนึ่งเข้าออโต้เส้นหนึ่ง
ผิดตรงไหน
เอ้ยเราติดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเบาๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเบาๆ
ลง
ไป
ขึ้นไหม
เฮ้ยผมว่าเออ มันต้องเข้าข้าง
มันไม่มีทางลง
เจาะ
เออเท่าเท่าที่ที่ดูอะตรงนี้ไม่น่าจะมีสายมานะ
มีไหม แต่ไม่เห็นน็อตคาไว้อยู่ตัวหนึ่ง
ไม่รู้นะ ฮะ
เห็นไหม
นี่
เห็นไหม มามา เดี๋ยวเดี๋ยวได้หลักล้านเลย
ตกลงเข้าตรงไหนช่างดำ
ไหนมาไหน
บางไร
ไล่ดูครับ เอาแล้วช่าง
โอเค
ช่างจำไม่ได้ใช่แล้ว
เข้าตรงไหน
หลายวันหลายวันเกิน ก็อยู่เป็นจุด
ไปใส่รองเท้ามา ไป ใส่รองเท้ามามันจะเหยียบน้ำมันไหม <coughs> แบตลงอีกแล้ว เอา รอติดตามชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ ให้ช่างหาดูก่อน